โอเค สวัสดีนักเรียนม .4/2 นะคะ ตื่นตอนไหนถ้าเห็นคลิปนี้เนาะก็เข้ามาดูเข้ามาฟังก่อน จะเป็น งานที่ 3 ของวันนี้จะเป็นข้อ 3 กับข้อ 4 ในใบงานเนาะ ซึ่งข้อ 3 เนี่ย เห็นไหมนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่า ประพจน์มันมีอยู่กี่ตัว ประพจน์มีอยู่กี่ตัวเอ่ยข้อที่ 3 มีอยู่ 3 ตัวเนาะ ประพจน์มีอยู่ 3 ตัวคือ P Q และก็ R P Q R เดิมข้อ 2 เนี่ยมีประพจน์แค่2ตัวข้อ 1 ก็มีประพจน์แค่2ตัวคือ P กับ Q ข้อ 2 ก็มีประพจน์แค่2ตัวคือ Q กับ R ทีนี้การสังเกตถ้าประพจน์แค่2ตัวก็คือ เป็นได้แค่4กรณีเนาะวิธีหาก็คือ2ยกกำลัง2เท่ากับ4กรณี ทีนี้ถ้ามันมีประพจน์3ตัวล่ะ ประพจน์3ตัวเนี่ย ก็2ยกกำลัง3เนาะ2ยกกำลัง3ก็เท่ากับ2คูณ2คูณ2เป็นเท่าไหร่2 2เป็น4 4 2เป็น8เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าประพจน์มีอยู่3ตัวนักเรียนจะหาได้ทั้งหมด8กรณี8กรณีก็1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ต้องจับคู่แบบครบกันหมดเนาะ วิธีเรียงของประพจน์3ตัวเรียงง่ายๆ P เรียงเป็น T 4 F 4 T 4 F 4เนาะแล้วก็ลดลงมา T 2 T 2 F 2 T 2 F 2ส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็น T สลับกันกับ F เนาะ T F T F T สลับกันกับ F อันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ให้ ตารางเขาไม่ให้ค่า t กับค่า f ในตารางมาเราสามารถหาได้ไหมหาได้นะคะ หาได้ตามแพทเทิร์นเลยเนาะ T 4 F 4 T 2 F 2 T 2 F 2 T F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  เนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นของมันอยู่แล้ว ทีนี้มาดูว่า ตารางที่เหลือจะสร้างอะไรได้บ้างเวลาสร้างให้สร้างจากประพจน์ย่อยๆก่อนเช่นเหมือนเวลาเราทำเป็นแผนภาพ เราจะทำตัว ในวงเล็บก่อนเนาะ ตัววงเล็บนี้ก่อน เพราะฉะนั้น ข้อนี้ไม่มีนิเสธเพราะฉะนั้นจะไม่มีตารางนิเสธเนาะ เพราะฉะนั้นอันแรกก็จะเป็น P และ Q ต่อไปอันที่สอง เปลี่ยนสีก่อน อันที่สองเป็นอะไรเอ่ย ถ้าหา P และ Q ได้แล้ว ก็มาหานี่เนาะ P และ Q ก็ต่อเมื่อ R P และ Q ก็ต่อเมื่อ R โอเค วงเล็บปีกแรกเสร็จแล้วนะ วงเล็บปีกแรกเสร็จแล้วเนาะ นี่ขยับมาข้างหลังค่ะ ข้างหลัง เวลาหาเราจะหาตัวไหนก่อน ก็ต้องหาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนเนาะ ก็คือ Q ถ้าแล้ว R เพราะฉะนั้นตารางต่อไปครูจะสร้างได้เป็น Q ถ้าแล้ว R นะคะ Q ถ้าแล้ว R นักเรียนลองทายซิตารางต่อไปเป็นอะไร ตารางต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ถ้าหา Q ถ้าแล้ว R ได้แล้วก็ต้องมาหานี่เนาะ เนี่ย P ถ้าแล้วในวงเล็บ Q ถ้าแล้ว R P ถ้าแล้วในวงเล็บ Q ถ้าแล้ว R สุดท้ายหมดแล้วเห็นไหมหมดแล้วมันเหลือแค่ก้อนใหญ่เนี่ยที่ต้องหารวมกันเชื่อมด้วยหรือ เพราะฉะนั้นตารางสุดท้ายก็ลอกโจทย์มาเลยค่ะ P และ Q ก็ต่อเมื่อ R หรือ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว R ไม่พอเล้นมานิดหน่อย ทีนี้เวลาหา มาดูค่ะ หาไปทีละ step เรียงตามตารางที่ครูเขียนให้ เพราะว่ามันจะได้ไม่งง ตารางแรก P และ Q นักเรียนสนใจแค่ นี้ช่องนี้ช่องสีฟ้ากับช่องนี้เนาะ เอามันมาเชื่อมด้วยและ เอามันมาเชื่อมด้วยและ ตัวแรกก็จะเป็น P และ T ใช่ไหมคะ P และ T ได้อะไร ก็ใส่ช่องนี้ ตัวต่อไป P และ T ได้อะไร P และ S ได้อะไร P และ S ได้อะไร สังเกตไหมว่ามันซ้ำกันสองรอบ มันซ้ำกันสองรอบเนาะ P T P T แสดงว่าสองตัวนี้ต้องได้ค่าเดียวกัน โอเคนะคะ อันนี้ก็ TF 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 สองตัวนี้ก็ต้องได้ค่าเดียวกันเนาะ เวลาเช็ค ต่อไป FP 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 FF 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 ได้อะไรก็เขียนลงไป ทีนี้ เดี๋ยวขอลบออกก่อนเดี๋ยวงง ทีนี้หลังจากที่ได้ไอ้สีชมพูนี่มาแล้วว่าได้เป็น P หรือเป็น F เนาะ ดูช่องต่อไป ช่องต่อไปบอกว่าให้เอา P และ Q เนี่ยมาเชื่อมก็ต่อเมื่อ R P และ Q คือช่องนี้เราหามาแล้ว เราก็เอามาเชื่อมก็ต่อเมื่อกับ R ระวังว่าใครมาก่อนขึ้นก่อนใครมาก่อนก็คือ P และ Q เนาะมาก่อน เพราะฉะนั้นต้องเอาสีชมพูตรงนี้ เชื่อมกับ R ค่า R โอเคนะคะ ต่อไป Q ถ้าแล้ว R Q ถ้าแล้ว R ก็สนใจแค่ช่อง Q กับช่อง R โอเค ต่อไป P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว R Q ถ้าแล้ว R หาได้แล้ว หาได้แล้วคือช่องนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็สนใจแค่ช่องนี้กับช่อง P โอเค ต่อไป ช่องใหญ่รวมสุด ดูเป็นก้อนนะคะ ช่องใหญ่ดูเป็นก้อน ก้อนแรก P และ Q ก็ต่อเมื่อ R P และ Q ก็ต่อเมื่อ R ก็คือช่องนี้ ต่อไป P ถ้าแล้ว ในวงเล็บ Q ถ้าแล้ว R ก็คือช่องนี้ เพราะฉะนั้นก็จะสนใจแค่ช่องที่เป็นดอกจันสีแดงสองอันนี้ โอเคเนาะ ลองทำดูถ้าไม่ได้ตรงไหน ค่อยทักมาถามเพิ่มสำหรับข้อ 3 โอเค ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4มีประพจน์อยู่กี่ตัว มีประพจน์อยู่แค่สองตัว คือ P กับ Q เห็นไหม พอข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เขาเริ่มจะไม่เขียนตารางนี้มาให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเอง ประพจน์สองตัวมีกี่กรณีก็คือ 2 ยกกำลังสองเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นได้สี่กรณีเนาะ 1 2 3 4 ตามนี้ ก็ง่ายๆ P P F F Q เป็นอะไร P สลับ F เนาะ วันนี้เราถึงข้อ 4 นะคะ ดูตารางแรกจะเป็นอะไร มาดู นักเรียนสังเกตเห็นอะไรในข้อนี้ที่ต้องเพิ่มช่อง นิเสธ Q นิเสธ P เพราะฉะนั้นอย่ารีรอไปเพิ่มนิเสธ Q แล้วก็นิเสธ P นิเสธ P นิเสธ Q นิเสธครูไม่ห่วงเนาะ นักเรียนเพิ่มได้ นิเสธคือตัวตรงข้าม ต่อไป เวลาทำวงเล็บไหนก่อน วงเล็บนี้ ก็ลอกมา เพราะฉะนั้นตารางต่อไปก็จะเป็น P ถ้าแล้วนิเสธ Q เนาะ ตารางนี้ครูก็จะสนใจแค่ P กับนิเสธของ Q ก็คือช่องแรกกับช่องที่ 4 สนใจแค่นี้เนาะ เอามันมาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ต่อไป วงเล็บที่ 2 ที่ต้องทำก็คือวงเล็บนี้ เพราะฉะนั้นตารางต่อไปก็ลอกมาค่ะ วงเล็บที่ครูระบายสีเขียว โอ้โอ้โอ้ปากการ่วง Q Q ก็ต่อเมื่อนิเสธ P เนาะ เพราะฉะนั้นตารางนี้ครูจะสนใจแค่ Q กับนิเสธ P ก็คือ Q กับนิเสธ P สองอันนี้เนาะที่เป็นสีชมพู ต่อไปหมดแล้วนักเรียนเห็นไหมคะประพจน์ย่อยมันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตารางสุดท้ายก็คือเชื่อมทั้งหมดเลย หมายความว่าเอาก้อนสีเหลืองกับก้อนสีเขียวนี้มาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายหน้าที่ของนักเรียนคือลอกโจทย์มาเขียนเลย P ถ้าแล้วนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อนิเสธ P จบการหา ทีนี้ดูวงเล็บนี้ วงเล็บนี้ครูขอใช้เป็นสีฟ้าละกัน ก้อนนี้อยู่ช่องไหน P ถ้าแล้วนิเสธ Q อยู่ช่องไหนคะ อยู่ช่องนี้เนาะ เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายจะสนใจสีฟ้านี้เนาะ แล้วก็เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเนาะ ก็ต่อเมื่อคืออะไร เหมือนกันได้ P ต่างกันได้ F เนาะ แล้วมาดูก้อนนี้หน้าตาเหมือนช่องไหน ก้อนนี้หน้าตาเหมือนกันกับช่องชมพู เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายครูจะโฟกัสแค่ให้ก้อนที่ขอโทษ จะโฟกัสแค่ตารางที่มีก้อนสีฟ้าที่ครูระบายนี้เนาะ คือก้อนนี้กับก้อนนี้เอามาเชื่อมกันด้วยถ้าเอาก็ต่อเมื่อ โอเค จบค่ะ 3 กับ 4ยังไงให้นักเรียนลองทำลองแกะทีละอันก่อน ถ้าใครยังจำตารางค่าความจริงไม่ได้ ให้ย้อนกลับไปดูรูปภาพเนาะที่ครูเคยส่งให้ โอเค เอาไว้แค่นี้ค่ะ